สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะกะ ลิยาเทวะโลกังวะชันติ สาธุสัพพะมุลายาติ ติ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ขอญาติโยมทั้งหลายนั่งสมาธิธรรมดาธรรมดาฟังก็ได้ เทศไม่มาก เพราะว่าใกล้แจ้งแล้ว ใกล้จะได้กินข้าวต้มแล้ว พอนั่งสมาธิฟังไปเรื่อย อย่าส่งจิตออกนอกกาย ให้จิตอยู่ในกาย ถ้าส่งนอกกายมันจะเหนื่อย เหมือนบุคคลที่ <coughs> ดูมวยต่างประเทศนั่นแหละ ดูไปดูไปก็ลุ้นไปลุ้นไปก็เหนื่อย ดูไปเรื่อยลุ้นไปเรื่อยก็เหนื่อย เพราะว่าจิตไปอยู่กายไปอยู่ที่มวยเขาชกกัน ทำให้เหนื่อยเพลีย หรือไม่พวกที่เล่นการพนัน เล่นไป จิตมาออกนอกกายไปอยู่ที่การพนันนั้น เล่นได้เล่นเสีย ทำให้เหนื่อยเพลีย ฉะนั้นพวกเรา จงทำจิตให้อยู่ที่พุทโธ ไม่ใช่ว่าให้ภาวนาพุทโธ ให้นึกถึงภาวนาพุทโธไม่ใช่ ภาวนาพุทโธนะก็ติดคุกไปแล้ว ไม่ต้องไปคิดถึงเขา ต้องภาวนาที่จิตที่ใจของเรา ดูจิตดูใจ ให้รู้ว่าจิตใจเรานิ่งขนาดใด ถ้าจิตนิ่งไปเรื่อยจะรู้ว่ากิเลสมันเคลื่อนไหวมากน้อยขนาดใด พอที่จะจับจุดได้แล้วฆ่ามันได้ ครูบาอาจารย์พระเจ้าก็ดีบอกว่าการฆ่ากิเลสไม่บาป เพราะว่ากิเลสมันอยู่ในจิตในใจของเรา การฆ่ากิเลส มันเป็นของที่พอทำได้ทุกคน ขอให้ตั้งใจภาวนาเต็มที่ ให้เห็นความนึกความคิด เขาเรียกว่ากายในกายจิตในจิต ธรรมในธรรม กายเวทนาจิตธรรมให้มาอยู่ที่นี่ เราจะเห็นกิเลส จะละมันได้ พระพุทธเจ้าไม่ให้ไปอยู่ที่ใดอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมก็คือร่างกายของเรานี่แหละ ไม่ให้ไปไหน พิจารณาเห็น ความเคลื่อนไหวของ ความนึกความคิดของเรา คิดดีแล้วก็เสริมส่งให้ดีขึ้น คิดไม่ดีก็สั่งสอนด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่พระเจ้ากล่าวไว้ว่า คนบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญา ปัญญาทำให้คนบริสุทธิ์ได้ ทำไมจะเป็นแบบนั้น ปัญญาคือมีดคือดาบ สะสางล้างกิเลสในใจของเราให้หมดไป ถ้าใจหมดก็มีความสุขตลอดชีวิตไม่อยากฆ่าตัวตาย เราจะเห็นได้จากครั้งพุทธกาล พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่มีการฆ่าตัวตาย โยมก็เหมือนกัน ไม่มีการฆ่าตัวตายตั้งแต่เป็นพระโสดาบันแล้ว เพราะจิตใจมีความสุข เมื่อจิตใจมีความสุขมีศีลมีธรรม เทวดาก็จะช่วยเหลือ เกื้อกูล หลวงปู่มั่นกล่าวว่า ประเทศใดเมืองใด มีพระอริยะเกิดขึ้น ตั้งแต่ ความเป็นพระอนาคามีจนถึงพระอรหันต์ ประเทศนั้นเมืองนั้นก็จะไม่เกิดสงครามเกิดขึ้นเลย แต่ประเทศใดไม่มีพระอริยะเป็นพระอนาคามีอรหันต์ ก็จะเกิดสงครามขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็น สงครามกลางเมืองสงครามล้างเผ่าพันธุ์ ดังเช่นประเทศฮูตู ประเทศลาวันดา ยกทัพฆ่ากันตีกัน คนเราถ้ามีความโกรธขึ้นมาในจิตใจแล้ว มันขาดความเมตตา ยกทัพ รวมกลุ่ม เมื่อมีผู้นำแล้วผู้นำถูกฆ่าตาย ยกทัพรวมกลุ่มถือมีดถือดาบถือมีดถือปืนอะไรต่างๆเห็นคนต่างประเทศ ที่ไม่ใช่ประเทศตัวเอง ก็จับ แล้วก็ตัดแขนตัดขา อย่างทรมาน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ข่มขืน แล้วฆ่าอย่างทรมาน นี่แหละเขาเรียกว่า เกิดตรียุค ถ้าตราบใดไม่มีพระอริยะเกิดขึ้นมากมายในยุคนั้นสมัยนั้น เทวดาก็ไม่สนใจ ไม่ปกปักรักษา ทำไมเทวดาจึงต้องสนใจปกปักรักษามนุษย์ ก็เพราะว่ามีพระอริยะเกิดขึ้น เมื่อพระอริยะเกิดขึ้นคนทำบุญแก่พระอริยะนั้นแล้วอุทิศบุญให้แก่เทวดา ย่อมได้อานิสงส์มากมายมหาศาล เทวดาได้รับส่วนบุญก็มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ แปลงกายอะไรต่างๆได้หมด ก็มาช่วยมนุษย์ได้แต่ตราบใดที่เทวดาไม่มีบุญกุศล เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ ก็ช่วยเหลือมนุษย์ไม่ได้ ก็อยู่บนสวรรค์วิมาน ขับร้องขับรำไปสารพัดแห่งความสุขนั้น ไม่สนใจมนุษย์เพราะว่าไม่ได้บุญจากมนุษย์ ฉะนั้นเทวดาฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจงสนับสนุนพระ ไม่ว่าพระเล็กพระน้อยที่ออกบวชด้วยความศรัทธาเลื่อมใสมีศีลมีธรรม ทรงศีลทรงธรรม เราก็จงอุปถัมภ์บำรุงพระเหล่านั้น แต่พระองค์ใดตีหัวหมาด่าไม่เจ๊ก กินเหล้ากินยาสารพัดอย่าไปสนใจ อย่าไปช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์บำรุง มันจะเป็นการ หล่อเลี้ยง มารเกิดขึ้นในบ้านนั้นเมืองนั้น ให้มีความทุกข์ความไม่สบายใจ ไม่มีกำลังใจในการรักษาคุณงามความดี คนคนหนึ่ง สามารถดึงคนอีกเป็นล้านคนขึ้นสวรรค์ได้ และอีกอย่างตรงข้าม คนคนหนึ่งสามารถสอนบุคคล นับล้านให้ตกนรกได้เหมือนกัน ทำไมจึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่า คนคนหนึ่ง มันจะเป็นคนคนหนึ่งได้ที่มีความรู้ความสามารถได้นั้น ต้องสะสมบารมีเป็นหัวหน้าเขาเหล่านั้นมีหลายภพหลายชาติ ถ้าอาจารย์ไม่เก่งจริง ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปด้วย แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนมันเหมือนกับมดนั่นแหละ ในบรรดามด ก็มีนางพญามด ในบรรดาปวกก็มีนางพญาปวก เป็นใหญ่ยุคนั้น ในบรรดาผึ้งก็มีนางพญาผึ้งเป็นใหญ่ นี่แหละ ต้องมีหัวหน้าคอยพาทำคอยพาอยู่คอยพาสอนสั่ง พระก็เหมือนกัน ถ้าให้บุญมาก ก็จะ ดึงบริวารอีกจำนวนนับล้าน เข้าสู่สวรรค์นิพพานได้ แต่ตรงกันข้าม พระองค์ใดมีบริวารมาก ก็สามารถสอนสั่งให้บริวารตกนรกได้เหมือนกัน เพราะสอนผิด สอน ไม่อยู่ในศีลในธรรม เอาความ คิดความมีกิเลสสั่งสอนออกไป ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาตกนรกได้ ยอมตายแทนได้อย่างนี้ก็มี เพราะว่าบุญเขานั้นได้สะสมมามากเป็นหัวหน้าเขานั้นมามาก ศาสนาอื่นทุกศาสนา เขาก็มีศาสดาของเขาอยู่ ศาสดานั้นควรจะเป็นศาสดาได้ก็สะสมบารมี ช่วยเหลือเกื้อกูลบริวารนับล้านหลายล้าน ให้รู้จักฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลภาวนาทำบุญกุศลบริจาคทาน สะสมมาเรื่อยมาจนถึงชาติที่ ว่างเว้นจากพุทธศาสนา เขาก็เผยแผ่ธรรมเผยแผ่ความนึกความคิดของเขา เขาต้องมีเสน่ห์ ผู้เป็นศาสดาแต่ละศาสดาต้องมีเสน่ห์ สามารถดึงดูด ให้บุคคลที่เป็นลูกน้องได้เข้าใจคำพูดคำสอนของเขาและคำปฏิบัติตาม ถ้าศาสดาองค์ใดสอนผิด นำมาซึ่งความวุ่นวายฆ่ารันฟันแทงกัน อยู่อย่างทรมาน ตายอย่างทรมานก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะความสอนผิดนั้น ตราบใดที่ไม่สอนในหลักของธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ถือว่าสอนผิด ที่ยกบาลีขึ้นว่า นะกะริย ยาเทวกังโรวะ เทระกัง วชันติ คนตนีไปสวรรค์ไม่ได้เลย ทำไมจึงว่าอย่างนั้น คนตนีทำไมจึงไปสวรรค์ไม่ได้ ก็เพราะว่ามีจิตยึดถือกับทรัพย์สินเงินทองของตัวเอง ยึดถือมากตายไปขึ้นสวรรค์ไม่ได้ เราต้องไม่ตนีเราต้องให้ทานแก่ ภิกษุผู้ปฏิบัติชอบ หรือไม่ก็ให้ทานแก่พ่อแม่ ลูกหลานญาติมิตร เพื่อนมนุษย์สัตว์โลกร่วมกันเขามีความทุกข์เราก็ช่วยเหลือเขา โลกนี้ ย่อมมีผู้ขอ เมื่อมีผู้ขอจะผู้ให้ ถ้ามีผู้ให้มีแต่ผู้ขอเลยโลกอยู่ไม่ได้ สังเกตดูหลายคนอยู่ ทุกคนมีโอกาสในโลกนี้ มีทั้งคนขอ อย่างเช่นเวลาฝนตกหนักน้ำท่วมก็มีคนขอน้ำขอ อาหารกิน ไม่ว่าก็มีคนขอ แล้วก็ต้องมีคนให้ด้วย ถ้ามีคนให้ก็อยู่ไม่ได้ ต่างประเทศก็เหมือนกัน เรามีการตบราฆ่าฟันกัน ปิดล้อม หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเมืองแต่ละเมืองปิดล้อมไม่ออกมาได้ ออกมาก็ยิงทิ้ง ก็อยู่อย่างทรมานก็ขอความช่วยเหลือ จากประเทศที่ไม่เกิดสงคราม เมื่อมีการช่วยเหลือ มีการขอถ้ามีการให้ก็อยู่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนภิกษุทั้งหลายว่าเธอจะเป็นผู้ขอเถิด และขอมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ไปขอเขา เขาไม่ให้ก็ด่าเขา อย่างเช่นตามสื่อต่าง พระไปขอเงินเขา ไปยืนที่หน้าบ้านเขา เขาไม่ให้ก็ยกนิ้วกลางให้ อย่างนี้ก็มี ทำให้ความเสื่อมศรัทธาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เราต้องพิจารณาดูว่า มีคนขอ เราต้องดูว่าขอไปแบบไหน ขอไปเพื่อสร้าง ขอไปเพื่อสร้างศาสนสถานส่วนรวมจริงหรือไม่ ไม่ใช่ขอไปเพื่อที่จะกินเหล้าเมายา สุรายาฝิ่นเฮโรอีนสุรานารี เราก็ไม่ให้ ถ้าคนขอแบบนั้นมันไม่ค่อยเจริญกัน ขอไปทำไม่ดีไม่งาม ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ล้มหมด ทั้งพระทั้งโยม ถ้าขอไปในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ไม่ถูกศีลถูกธรรม พระขอไปไม่มีศีลไม่ธรรมก็ตกนรกได้เหมือนกัน ญาติโยมก็ได้บุญน้อย ให้ไปแล้วก็ได้บุญน้อย ได้บุญอยู่ แต่ได้บุญน้อย และบาลีข้อที่สองที่ว่า สาธุพหุ สัพพะหุลายาตี มีหมู่ญาติมากมาย นั่นแหละดี ญาติพี่น้องก็เป็นกำลังใจชั้นดี เราก็ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลเขา ตามที่เราพอช่วยได้ ญาติพี่น้องเป็นกำลังใจ ถ้าเป็นพระก็ ให้ทำเป็นทาน เพราะว่าถ้าเป็นเงินทองเราไม่มี เราก็ให้ทำเป็นทานแหละ เมื่อญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้ามีเงินก็ให้ทำเป็นทาน ถ้ามีเงินก็ช่วยเหลือเข้าไป ในบรรดาหมู่ญาติเป็นกำลังใจที่ดีงาม คนที่เป็นญาติกันนั้น ต้องเคยสะสมร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ จึงเป็นญาติพี่น้องกัน จึงได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จึงได้คุ้นเคยกัน การแสดงธรรมมาก็เห็นสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ